ครับก็ กราบสวัสดี แฟนๆรายการ เอฟ ซี ที่ติดตาม ให้กำลังใจช่อง สมาคม ชาแนล ด้วยการ ติดตามรับชมคลิป เหรียญแปลก ที่ทางช่องของเรานำมารีวิวให้ เอฟ ซี ได้ติดตามรับชมกัน คลิปนี้ ที่เพื่อนๆเห็นเหรียญในคลิป นะครับ ส่วนหนึ่งก็เป็นเหรียญแปลก ส่วนหนึ่งก็เป็นเหรียญปกติทั่วไป นำมาวางไว้เพื่อ ให้มี มุมมองอย่างแบบ มีรสนิยมเกี่ยวกับเหรียญ นะครับ เอฟ ซี ก็อาจจะ มองดูนะครับเหรียญใดเหรียญหนึ่ง โดนใจ หรือว่า เคย แบ่งปันเคย ซื้อ อะไรประมาณนี้นะครับ ก็ ในหนึ่งในนี้อาจจะมีนะครับ มีหลายรูปแบบ นะครับ แต่ในความสำคัญของคลิปนี้ ช่องสมาคม ชาแนล จะนำเหรียญนี้มา พูดถึง ให้ เอฟ ซี ได้รับ ชมรับฟังไปพร้อมๆกัน นะครับเหรียญนี้ จะเป็นเหรียญยี่สิบห้าสตางค์ เอ้ยไม่ใช่ขออภัยจะเป็นเหรียญห้าสิบสตางค์ นะครับ จะเป็นเหรียญห้าสิบสตางค์ พบครั้งแรกพบเจอครั้งแรกดีใจ เนื่องจากว่าเหรียญมันอยู่ในลักษณะแบบนี้ มันอาจจะเป็นเหรียญที่ เจ้าของเหรียญนี่สั่งทำ คือสั่งทำมาในที่นี้ก็หมายถึงว่า สั่งให้ เข้ากรอบให้ เคลือบให้อะไรประมาณนี้นะครับ ก็เลยนำเหรียญมา อยู่ในช่อง อยู่ในช่องกลาง เหรียญอีกเหรียญหนึ่ง นะครับซึ่งเป็น เหรียญที่ โชว์ หรืออาจจะเป็น เหรียญที่ตรงกับปีพศที่เกิด นะครับก็เอามาทำแบบนี้ เพื่อให้เป็นที่ระลึก มอบให้เพื่อนมอบให้ ใครคนใดคนหนึ่ง นะครับเก็บไว้เป็นที่ระลึก นะครับ เหรียญนี้ก็เป็นเหรียญที่ เจ้าของเหรียญ เป็นมหาเศรษฐีนะครับ เจ้าของเหรียญเป็นมหาเศรษฐีบ้านใหญ่ นะครับมี เป็น ยี่สิบสามสิบล้าน นะครับ หรืออาจจะถึงห้าสิบล้านร้อยล้านก็ใครจะไปรู้ นะครับ เป็น นักธุรกิจ นะครับ ทีนี้ เขาก็ รื้อบ้าน รื้อบ้านแล้วก็ย้ายบ้าน อีกที่หนึ่งจะไปอีกที่หนึ่ง นะครับ ซึ่ง ในส่วนของแม่บ้าน ที่ เขา ได้มีส่วนไปรื้อบ้าน เขาก็ได้เหรียญนี้มา เขาก็เอามาให้ดู ทีแรก ผมยังไม่ได้ดูผมมองไป ผมก็ดีใจผมนึกว่าเหรียญเหรียญนี้ ต้องมีเป็นเหรียญที่มีราคาแน่นอน นะครับ ก็เอามาลุ้นดู นะครับเอามาลุ้นดูลุ้นไปด้านหลัง ห้าสิบสตางค์ นะครับ ดีใจ ที่แรกดีใจต้องยังไงลักษณะแบบนี้ต้องเป็นเหรียญ ห้าสิบสตางค์ปีพศสองพันห้าร้อยสามสิบแน่นอน นะครับ ถ้าเป็นปีพศสองพันห้าร้อยสามสิบ ลักษณะแบบนี้ประมาณนี้ ก็อยู่ที่สามหมื่นสี่หมื่น นะครับ สำหรับเหรียญ ห้าสิบสตางค์ปีพศสองพันห้าร้อย สามสิบ นะครับ จำนวนการผลิตก็ ไม่เยอะนะครับน้อยน้อยสุดน้อยทีเดียว นะครับถึงมีราคาแพง แต่ พอพลิกดูแล้วมันไม่ใช่นะครับมันเป็นปีสามหก ทีนี้ ก็มาคิดดูอีกในรูปแบบหนึ่งว่าอาจจะเป็นคนที่เกิดปีพศสองพันห้าร้อยสามสิบหก แล้วนำเหรียญ ปีพศสองพันห้าร้อยสามสิบหกมาทำเป็น อของที่ระลึก ฝากให้กับเพื่อนคนรักหรือว่าพ่อแม่ผู้ปกครองอะไรประมาณนี้ นะครับ ก็เลย สวยงามดีนะครับก็เก็บไว้ นะครับเก็บไว้ดูเก็บไว้ชมเล่น นะครับ ครับก็มาถึงโค้งสุดท้ายในการรับชมคลิปนี้ก็อยากจะฝากเพื่อนๆ นะครับก่อนที่จะจากกัน อย่าลืม กดไลค์กดแชร์กดกระดิ่ง จะไม่พลาดคลิปใหม่ๆจากทางช่องของเรา รีวิวให้ เอฟ ซี ได้รับชมกันสำหรับคลิปนี้ก็ขอลาไปเพียงเท่านี้คลิปหน้าพบกันใหม่สวัสดีครับ